Today is very important day. We're going to play with Malaysia. วันนี้เราเล่นกับมาเลเซียนะคะ ซึ่งเราคิดว่าเขาน่าจะเป็นทีมที่อาจจะดีที่สุดในสายของเรา เพราะฉะนั้นวันนี้สำคัญมากนะคะ เราต้องการที่จะเก็บ 3 แต้ม We need 3 points for today. I think yesterday I watched two game. I've been here yesterday นะคะ พี่ดูเกมฟิลิปปินส์กับติมอร์เลสเต้นะคะ แล้วก็ดูเกมระหว่างเวียดนามกับอินโดนีเซียนะคะ พี่เห็นบรรยากาศ I saw the atmosphere on the stadium which is Vietnam play against Indonesia, and I think it reminds me and also Tong Kawin or to do that. This is the practice. มันเป็นเกมที่ศักดิ์ศรีนะ และเราต้องการที่จะ go to final match because we want everyone to be in the stadium. I mean, all the Vietnam or anyone. We want to go until the May 22nd. แล้วก็พี่เชื่อ I believe in all of you. พี่เชื่อในน้องทุกคน ถึงแม้เราจะไม่ได้เก็บตัวเหมือนทีมอื่น แต่ด้วยศักยภาพของทุกคนที่มีอยู่และด้วยใจที่มาที่เนี่ย พี่ต้องขอขอบคุณนะคะ คนแรกเลยคือมาโน่และทีมที่มาด้วยใจทั้งๆที่เราไม่เคยได้มีการซ้อมกันมาก่อน เราไม่เคยอะไรเลย แต่เรามาถึงตรงเนี้ย หลายคนโจนาธาน เบนจามิน เจตบินมาเนี่ย แพทริกมาเนี่ยวิทนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่คิดว่าทุกคนเนี่ยมีความมุ่งมั่น แล้วก็พี่เชื่อว่าในที่สุดวันนี้คนไทยทั้งประเทศรอเชียร์เราในช่อง PPTV ซึ่งเป็นฟรีทีวีตอน 1 ทุ่มนะคะ วันนี้เราต้องการ 3 แต้มเพราะพี่คิดว่าเราอยากได้ที่ 1 ในสายนี้ แต่มันก็ยากนะ เพราะว่ามาเลเซียเขาก็มีฮาฟมาเหมือนกันนะ วิลเลียมแพทริกเบนเจตเขาก็มีฮาฟมาที่ตัวที่เล่น แล้วเขาก็มีอีกหลายหลายตัวนะคะ ก็เราประมาทไม่ได้เลยนะ ใครก็ตามที่จะลงเล่น 11 ตัวต้องเป็น 11 ตัวที่สมบูรณ์ที่ 11 ตัวที่พร้อมนะคะ แล้วก็พี่คิดว่าสำหรับพี่พี่คิดว่าซีเกมเนี่ยมันเป็นเกมที่วัดกันระหว่างชาติในอาเซียนไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม สิงคโปร์ มาเลเซีย อินโดนีเซีย ลาว ฟิลิปปินส์เนี่ยเราเองก็อยากจะเป็นหนึ่งในนี้ และอย่าลืมว่าวันนี้เนี่ย since there's a war between Russia and Ukraine, so many people got upset. ทุกคนวิตกเรื่องเศรษฐกิจเรื่อง inflation นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความสุขของคนไทยเนี่ยถ้าเราชนะคืนนี้เนี่ยพี่คิดว่าจะทำให้เป็นน้ำหยดลงในหัวใจคนไทยให้มีความสุขนะคะรวมทั้งประเทศต้นทางของทุกคนที่มานะคะแล้วก็พี่ขอประกาศนะว่าถ้าเราได้แชมป์ซีเกมนะคะก็จะขอให้เงินอัดฉีดโบนัสนะคะ 5 million บาทนะคะ This is ไม่รวมกับที่ government going to give 300,000 บาท per each นะคะ ส่วน 5 ล้านบาทเนี่ยเป็นโบนัสสำหรับทีมนะคะ 20 คนนะคะ แล้วก็ staff coach สำหรับทีม player นะคะ พี่ขออนุญาตพูดอันนี้เลยนะคะ เนื่องจากว่าคนที่เคยทำงานกับพี่เนี่ยมาตั้งแต่ชุด U23 แล้วก็รวมทั้งตอง แล้วก็ยิมเนี่ย คือว่าสำหรับ player เนี่ยพี่ขออนุญาตว่า divide Equal for 20 นะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนจะได้รู้สึกว่าเรามาที่นี่เราเป็น one team คือทีมประเทศไทยและเราจะต้องเล่นให้ชนะ Bonus from me is going to divide equal per each player, 20 player, but the government will give, if you get the gold medal, will give 300,000 baht per each player also. แต่เราไม่ได้เล่น only for money only นะ แต่เล่นเพื่อที่ว่าให้รู้สึกถึงความเสียสละของทุกคนที่ว่าปิดลีกหรืออะไรแล้วเนี่ย และพี่บอกนะว่าเป็นเกมที่ยาก very difficult นะ เพราะว่ามันคนมันเยอะนะ มันไม่มีbubble แล้ว คนดูมันเยอะมากนะ นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ เล่นกันเป็น one team ให้ได้นะคะ3แต้มคืนนี้เป็น3แต้มที่สำคัญมากนะ สำคัญจริงๆ Right?
Right.
Tonight is very important.
ไม่แข่ง120 ล้าน5 ล้านไม่พอ
เล่นเพื่อศักดิ์ศรี
Million.
เจ็ดอาทิตย์
You understand Lao? Lao and Thai same. Similar.
น้องฟองค่ะนารากรราชบุรี
น้องจากราชบุรีนี่เอง เดี๋ยวน้องอะไรบ้างเนี่ย จีโอ อยู่ต้องทำให้ได้นะ ปังด้วยอย่าพี่ผิดหวังนะ
East.
พี่ได้ข่าวว่าอยู่เล่นได้หลายตำแหน่งนี่ เธอนี่ใครนะ สารคำเนี่ยน่ะเหรอ ยินดีด้วยนะที่ทีมไม่ตกชั้น เล่นให้ได้นะจิตก็ได้ยิงก็ได้นะ ไม่ได้ชนะมาเลเซียนะพี่ อ๋อที่เขาว่าหล่อประตูที่หล่อเหรอตอง
น้องนัทน้องนัท
ตองอยู่ไหนอะ
ขวัญใจพี่ตี
ตองอย่าให้สุพนัทเป็นมา นี่เขาจะหล่อเทียบเธอให้ได้อะ พี่ตองก็ขวัญใจของผู้หญิงมากมายทั้งประเทศ เตอร์ พี่ก็ฝากความหวังนะ ว่าเธอจะดีกว่าเบอร์อะไรนะ ของเวียดนามอ่ะ
เอออะไร17เหรอ
17 หรือ 16 นั่นน่ะ ดูทรงแล้วพอจะสู้เธอเขาก็ดูกลัวอยู่นะเอิร์ธ
Pois é o mesmo jogador. De ontem, mesma sala.
It's the first game and our competitor is very strong also in our route. So this is a very important team game, and this is Saturday, so everybody in Thailand will watch this game. I can guarantee to you. Smile. แล้วก็อย่าพึ่งนะ คือเมื่อคืนเนี่ยพอดี พี่ป่วยเลยจับฉลากไม่ทัน เดี๋ยวให้จบแมตช์นี้พรุ่งนี้ก่อน ป่วยแต่ไม่ได้เป็นโควิดนะลูก จีโอสบตาสิเดี๋ยวก็ยิงเข้าเองแหละ ถ้ามีโอกาสได้ลงน่ะ ใส่เสื้อเบอร์อะไรล่ะ 7หรือเปล่า ไปโควต้าเกิน23มั้ง จิมยังเคยเล่นซีเกมไหมเนี่ย
แชมป์ไปเหรียญ
แชมป์ได้เหรียญทองรอบนึงครับ
ก็เอารอบนั้นรอบที่
แล้วเขาถอนมือมาด้วยนะ
รอบนึงก็เอา
เล่นมุกเล่นมุก
ยิงได้รอบไหนนะปีอะไร
เล่นมุก17
2017ต้องกลับมานะ พี่ไม่กดดันมันต้องเล่นให้ดีกว่าเวียดนามเบอร์นั้นอะ16หรือ17นะ
17ป่ะคะ
16
16
16กับ
หน้าตาเขาสู้เธอก็ไม่ได้ฝีเท้าก็ต้องสู้ไม่ได้เช่นกัน